หนักมากมะเป็นเยอะมากเป็นมา5ปีแล้วคนนี้เป็นปวดอะไยหรอหรือว่าเป็นลกกระเพาะอ,อะไรต่างๆตอนนี้ว่าจะจุกตรงลิ้นตลอดส้มตำกินไม่ได้ของเผ็ดของหมักของรอนกินไม่ได้ค่ะล่าสุดนี่ก็คือเป็นหนักมากนะคะต้องไปโรงพยบบาบาลฉีดยาเข้าเส้นเลือดอเท่านั้นค่ะงจะดีขึ้นจะกลับมาก็คือยังกินส้มตำไม่ได้นะคะเป็นคนชอบกินส้มตำเนาะแต่พอเจอตัวนี้ค่ะกินไปตั้งแต่วันแรกก็เริ่มเห็นผลคือเฉพาะที่มันเดือด ลมมาพับออกหมดเลยค่ะไม่มีแต่ว่าอันนี้เป็นกระปุกเล็กนะคะมี14เม็ดทานได้ประมาณ5 6วันแล้วใกล้จะหมดก็พังก็มาได้แค่ข้าวก็เลยจะมาทานนะคะจะหมดแล้วนะคะทานเองค่ะทานจริงๆก็ทานกับหนึ่งเอสจนตอนนี้เป็นช่วงที่รักษาแผลนะครับเพราะว่ารักษากระปุกให้มันเป็นปกติอยู่ค่ะแต่ทายจะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก็จะทานอยู่ที่วันละสองเม็ดอันนี้เหลืออีกหนึ่งวันจะหมดอีกครับเจ็ดวัน รู้เรื่องเลยค่ะถามคนจริงๆตอนนี้เขากินอะไรก็มีความสุขเลยได้กินของอร่อยค่ะกล้ากินส้มตำกล้ากินยำที่เป็นเผ็ดเพิ่มมากขึ้นค่ะเดี๋ยวกินกันเลยนะคะ่กดูวกนาร่แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นกดไหลย้อนหนักๆเป็นมาหลายปีขนาดอาย5ปียังดีขึ้นค่ะแนะนำตัวนี้เลยค่ะยูคิวเบคค่ะสั่งซื้อสินค้ดา,าด้านล่างได้เลยนะคะ